สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านได้นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Jurassic World the Game กันแล้วนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะก็จะมีแพ็คเป็น velociraptorgen สอง เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้นี่ผมก็รีบพูดไปเลยเนาะตอนนี้แบตก็เหลือน้อยแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเลเวลสามสิบเก้าแล้วเนาะอีกเลเวลหนึ่งก็จะปลดล็อกของ Cenozoic แบบสมบูรณ์นะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีไดโนเสาร์ตัวอ้อผมได้เออตัวนี้มานะครับเป็นคาโปซูคัสแบบปลดล็อกเลยเนาะแต่เป็นของวันจันทร์นะครับ แต่ผมไม่ได้ขายคลิปเนาะเพจซอเป็นของสัปดาห์ก่อนนะครับ แต่ผมเพิ่งลง โอเคโอเคนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นชีจา อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือคาโปคาโปซูคัสเนาะก็จะเป็นใช้ใช้ ดี เอ็น เอ หนึ่งพันหกร้อยนะครับ เป็นสายแท้งเนาะ เพราะว่าคาโปซูคัสเลือดเยอะมาก ตอนนี้ผมอยากได้แองไคโลนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาเป็น เพราะว่าเดี๋ยวจะได้อัพเลเวลแล้วก็มาฟูดกับตัวนี้ นิโพโดคัสนะครับ ช่วงนี้ตอนนี้ผมมีซีโนโซอิกสามตัว ผมก็จะมาเล่นแพ็คนี้ได้เนาะ ก็จะเป็นของซีโนโซอิกนะครับ มันก็จะมีโอกาสได้เป็นการ์ดทองนะครับ ไม่ใช่อันนี้สิ ผมอยู่ระดับนี้นะครับ เวลาเอาไปสามตัวนั้นเนาะ มันก็จะมีโอกาสได้การ์ดทองนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนอันดับสูงสุดก็จะมีเป็นอันดับสูงสุดก็มีพวกตัวอื่นมาเหมือนกันนะครับ แต่แบบว่าการ์ดเขาจะได้สูงขึ้นเนาะ แล้วก็มี แล้วก็มี มันก็เหมือนปกติแหละนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีไดโนเสาร์ตัวอื่นเพิ่มมากขึ้นมาครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Gen สอง Furry นะครับ ซึ่งมาเป็นสองมันมีโอกาสสองวันเนาะ ผมก็เลยมาเล่นวันที่สองนะครับ ส่วนตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นมีไดโนเสาร์ตัวใหม่เข้าใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็น่าจะเป็น Woolly Rhinoceros นะครับ เพราะว่ามันมีเขาบอกมันมีขนนะครับ แล้วก็อยู่ในแดนน้ำแข็งที่สำคัญคือมีเออมีงอด้วยนะครับ มันก็น่าจะเป็นนั่นแหละตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นซีโนโซอิกเนาะ แต่ Woolly Rhino มีสามเขาเลยเหรอ ไม่คิดว่ามีสามเขาอ่ะ โอเค ก็มันต้องสู้สี่ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวค่อนข้างโหดเนาะ ก็ยังไม่ได้เกิดมือมากนะครับ เดี๋ยวตัวแรกเดี๋ยวเอาไปเป็นทีมสูงๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมคงไม่ได้เล่นมากเนาะวันนี้ เพราะว่าแบตใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวดิโพเตเตอร์ไป ตัวกลางไม่ต้องเอาโหดมากนะครับ เดี๋ยวไม่มีตัว ตัวกลางไพโรแรปเตอร์น่าจะไหวเนาะ แล้วก็ตัวท้ายนี่ไดเมโฟดอนไป ไหวแหละคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ ดี เอ บอส ห้าพันแปดร้อย แล้วนะครับก็อีกสองอันเนาะก็จะได้ก็จะก็จะปลดล็อกบอสนะครับ แต่ว่าอีกสองอันผมค่อนข้างขี้เกียจเนาะ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับของตกแต่งแล้วก็สถานที่นะครับ โอเคฝ่ายนู้นมีไดเมโฟดอน เปลี่ยนตัวมาเป็นกลายโพ เดี๋ยวชาร์จเออป้องกันไปแล้ว เออแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อมันชาร์จหมด เพราะว่ามัน damage แรงอยู่เนาะตีประมาณสามทีผมน่าจะตายนะครับ อืมตีหนึ่ง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไปเป็นตัวอะไรเนี่ย เอาไดเมโฟดอนมาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ป้องกันหมดเลยดีกว่าเนาะ ป้องกันหมดเลยดีกว่า นั่นไงมันก็จะมีเข้ากับ สี่ความจริงก็ไม่ได้เยอะมากนะเนี่ย เปลี่ยนตัวมาเป็นไดเมโทรดอน ไม่ตีเหลือสาม นี่โพเตเตอร์ อืม สามป้องกันสอง มีห้า สามสิบเก้าอืมอาจจะตายนะครับ กายโพไม่ตีไม่ตาย โอเคตีสองเหลือ ตีสองเหลือสองสิ อืมตีสี่ไปเผื่อก่อนดีกว่านะครับอืมนั่นไงไม่ป้องกัน ฝั่งนู้นก็จะมีหกนะครับแต่ตรงนั้นเป็นแกลิมิมัสเนาะพอไหวอยู่ ไหนตีเท่าไหร่ ตีสี่เหลือสอง แบบนี้ก่อนดีกว่านะครับ ฝั่งนู้นเขาเปลี่ยนตัวเป็นไดเมโทรดอนแล้วตีสองผมก็ ตีสองเหลือเท่าไหร่อ่ะเหลือสามป่ะ โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ เป็นไดเมโทรนอนกับดิโพเตเตอร์เมื่อกี้ไม่แน่ใจให้เหลือเท่าไหร่ ตีไปเหลือชาร์จไปหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ชาร์จหนึ่ง นั่นไงโอเคไม่ตี ต่อมาเป็นกาลีมัดไม่น่าตีเข้านะแต่ว่า อาจจะตายได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังมีไพโรแรปเตอร์อยู่ ตีสี่ ไม่ตายแฮะ โอเคเดี๋ยวขอตีเลยละกันนะครับ ไป โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับรอบที่หนึ่งเนาะก็เดี๋ยวไปต่อรอบสองนะครับ ซึ่งมันก็ผมได้แอมโมไนท์มาด้วยนะตัวหนึ่งแต่ว่า ยังฟักไข่อยู่เลยนะคะเพราะว่า พวกตัวใต้น้ำมันจะฟักค่อนข้างนานเนาะแถมเป็นตัวท้องด้วย โอเคต่อมาก็จะเป็นรอบที่สอง อืมอันนี้ได้ยินดีเอ็นเอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค รอบสองเป็น รอบสองตัวโหดนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาอนาฬิกาไป ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ไหวไหมเนี่ยนิโป ผมก็อยากเก็บ ผมก็อยากเก็บเพื่อตัว เพื่อสองตัวนี้ไว้ตอนท้ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูก่อน ที่เขาให้เล่นสองวันนี้เพราะตัวมันโหดใช่ไหมความจริง ชาร์จไป เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นซูเปอร์โนแต่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นซูแพรโนไททัน ไม่ตีแฮะ เปลี่ยนมาเป็นนิโพเตเตอร์ชาร์จก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวป้องกัน ป้องกันก่อนแล้วกัน รู้สึกมันจะคล้ายๆรอบที่แล้วแฮะ เปลี่ยนริมโน้ตริมโน้ต damage สามร้อย ไม่ใช่ริมโน้ตนะไม่รู้ชื่อแต่ไม่รู้ชื่อนะครับ เดี๋ยวขอไปเป็น ขอเปลี่ยนตัวเลยดีไหม ขอชาร์จไปก่อนแล้วกันนะครับ ตีสี่หมดไหม ตีสี่หมด โอเค การต้องเก็บไปสองนะตอนนี้ เออ แพ็คคีแพ็คคีไหวอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าซูเปอร์โนไม่แน่ใจ ซูแพรโนไม่แน่ใจนะฮะ อืม ตีสองเหลือสองฝั่งนู้นมีสี่ ซูเปอร์โน damage เท่าไหร่อ่ะสามสี่ร้อย ตีสี่หมดไหมน่ะ โอเค ยังไม่ตี อืม กันไว้ก่อนนะกันนะครับ ฝั่งนู้นมีหกตีบ้างนะ อืม โอเค ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นอลังกา ให้อลังกาจัดการนะครับ แล้วก็ชาร์จสองเลยละกันนะครับ เพราะยังไงฝั่งนึงก็เป็นแพ็คคิเนาะยังไงก็กัดไม่ตายนะครับ ถ้ากัดตายก็ยังมีมาคิโออยู่นะครับ โอเค พอดีเป๊ะเลย กันสีไม่ไหว ฝั่งนู้นสายชาร์จเลยนะนั่นน่ะ โอเคนะครับ แต่รู้สึกว่าความจริงจะไม่ค่อยเหลือตัวแล้วนะ ก็ต้องลองดูนะคะว่าจะไหวไหม อือฮึไปเดี๋ยวไปรับของรางวัลก่อนแล้วกันนะครับ อืม โอเครอบสาม ตัวโหดไหม รอบสามมีเมกาโล แองไคโลโดคัสอิทิโออิทิโอสเตกา เอาไปเป็นบาริโอนิกนะครับเดี๋ยวรอบนี้ ตอนแรก เดี๋ยวเอาไปเป็นนิโพโดคัสแล้วกันนะครับ ไปเป็นนิโพโดคัส ไปเป็นพนิโพโดคัสโพโตซูคัสแล้วก็ เออ ไหนบาริโอนิ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อตัวกินเนื้อฝั่งนู้นจะเยอะนะครับรอบต่อไปนะครับก็เดี๋ยวให้มาโทดอนจัดการเนาะ ชาร์จก่อนแล้วกันนะครับฝั่งนู้นไม่น่าตีตายเนาะถึงแม้เป็นเมกาเมกาโลนะครับ เมกาโลสายชาเมกาโลน่าจะเป็นสายป้องกันนะ ไม่เปลี่ยนชาร์จแน่นอน ฝั่งนู้นก็โหดนะความจริงแต่มาริโอเน็ตก็น่าจะไหวนะครับ แต่ความจริงเราต้องจัดการอิทิโอสเตกาก่อนนั่นน่ะ ให้โพโตซูคัสจัดการเมกาโลเลยละกันนะครับ เมื่อกี้หมดแล้วใช่ไหมนะ อย่าป้องกันนะ โอเคต่อมาก็จะเป็น อิทิโอสเตกานะครับ ตัวนี้สามารถปลดล็อกได้ตอน Battle Stage ห้าสิบ นะครับ ตีสามไหม ตีสามพอดี เกือบตาย โพโตซูคัสเป็นสาย damage เต็มที่เลยนะครับ damage หนึ่งร้อยแปดสิบหกเนี่ยแต่เหลือมาแค่สองร้อย โอเคที่โอสเตกาไปแล้วต่อมาเป็นยิปแองไคโลโดคัส เนี่ยผมจะเอามาฟูดตัวนี้ครับแองไคโล แองไคโลกับเออนิโพโดคัสนะครับ เมื่อกี้ตีสามเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งห้าเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเท่ากับเราตีเท่ากับว่าเราตีเข้าไปได้ห้านะครับยังไงห้าก็ไม่ไหว โอเคว่างกันหนึ่ง เรียบร้อย โอเคนะจบไปแล้วนะครับสำหรับรอบที่จบไปแล้วสำหรับรอบที่สามนะครับต่อไปก็เป็นรอบที่สี่เนาะเดี๋ยวส่งมาโทดอนไป ลด ดี เอ เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็มารอบสี่ทีเล็กเจนสองเฮอริซิโนแล้วก็เพลิแกนลิเทอริก เดี๋ยว ต้องเป็นทีมนี้แล้วกันนะครับคาโน่ เพราะเดี๋ยวต้องแทงให้มาโทดอนหน่อยเนาะ คาโน่มาโทดอนแล้วก็ ตัวนี้เอาไปเป็นแพ็คคี โอเคไว้แหละ ช่วงนี้นี่ส่วนใหญ่แพ็คก็จะใช้ประมาณ สองแสนนะครับก็ค่อนข้างเปะแพงเนาะ ฝั่งนู้นไม่น่าเปลี่ยนตัวนะครับ เดี๋ยวเราชาร์จไม่ก่อนเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจนะครับความจริงเมื่อกี้ตีสองแล้ว damage ถึงไหมนะครับบางทีก็อาจจะถึงเนาะ ตีสองเหลือหนึ่ง <laughs> ไม่ถึงแค่มันก็เลยไม่ตี อืม ถึงไหมน่ะ โอเคพอดี กลัวลืมนะครับกลัวลืมว่าไม่ได้ตีเผื่อ ต่อมาเป็นเจ้าเฮลิซิโน เฮลิซิโนตีสามได้เพราะว่าเผื่อเพราะว่าเขาคิดว่าเราป้องกันนะครับ เอ ไอ เนาะคิดว่าเราป้องกัน สามไป ฝั่งนู้น damage สามร้อยนะครับ และหกร้อยเนาะก็ค่ะมาโทนอนตายตัวนี้ ถ้ามาโทนอนตายแพ็คคิดยังเก็บไว้นะครับ เอาฆ่าไม่ตายดีไหมเนี่ย ขอลองฆ่าไม่ตายก่อนแล้วกันนะครับมันไม่น่าตีเราตายเนาะหรือว่าตาย ไม่น่าตายนะครับน่าจะแค่เฉียดตายเนาะเพราะว่ายังไงเราก็มีแพ็คคิดแหละ โอเค เหลือสอง เหลือสองเหลือห้าผมยังไงก็ไม่ไหวนะ ไม่ไหวใช่ไหมเนี่ย <laughs> damage น้อยอยู่นะมาโทดอนเวลาลด โอเคพันแปด โอเคนะก็จบไปแล้วนะคะรอบที่สี่เนาะก็วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะคะเพราะว่าแบบใกล้หมดแล้วแล้วก็ไม่มีแพ็คอื่นๆแล้วด้วยแต่ตอนนี้ขาช้ามากเลย Raptor Gen สอง สามร้อยหกสิบ เอ็น เอ ได้เงินเขียวและก็อาหาร แล้วก็ Raptor Gen สอง โอเคสามร้อยยี่สิบห้า โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้านะครับ ก็อาจจะเป็นการล่าแพ็คของ Woolly Rhino เนาะ เพราะว่าผมค่อนข้างชอบ Woolly Rhino นะครับ แต่ก็ไม่อาจจะไม่ถึง Dominator หรอกนะครับ แต่ก็จะไปเล่น โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการล่าแพ็คของ velociraptorgen สอง กันแบบค่อนข้างสั้นๆนะครับ แต่ความจริงก็นานอยู่เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มาติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ ว่าจะมาทำอะไรกันต่อเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ